ายดีน้องมี คนใดน้องมีเนาะ
โดยสบายดี
คนใดน้องมีคนใดน้อง
น้องบิ้ง
น้องบิ่งกับน้องเม่บ่
น้องบิ้ง อันนี้น้องเมย์
โอ้มื้อนี้มาก็เจอเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเซากึมมามื้อก่อนก็บ่เจอเพราะว่าเจอแต่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่นพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่นอ่าเฮียงเกาะเพิ่นอยู่มื้อน่ะมื้อน่ะจะไปเบิ่งดินเนาะ
โดย
โดย
เป็นได้ได้ละบ่ดินน่ะลูก
โดยได้แล้ว
อยู่ไสเนาะ
อยู่โพนสิม
บ้านโพนสิม
ไกลบ่เขาไปเลิกบ่
ก็บ่ไกลปานใด ไกลบ้านธาตุไปหน่อยหนึ่ง
โอ้มีเฮือนคนอิหยังไกลอยู่บ่
มี
อืมอันนี้เซากึ่มเด้อเป็นเอื้อยตุซิด
โด
ถัดมาก็สิมาก็สว่างสาวหลายหั้นแหละ
ย โดย
พอดีมามื้อน่ะมาแว่เจ้าบ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่ในคลิปแม่บุญเนาะแม่บุญบ้านป่าแล้วก็เห็นเจ้าไปเก็บกระป๋องขายบ่
โดย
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 โอ้น้องบิ้งอายุเท่าไหร่แหละ
สิบสี่
น้องเมย์เด้
อายุสิบเจ็ด
เป็นเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยบ่
โดย
โดย
อืมเรียนหนังสืออยู่ห้องใดเลยลูก
เราเรียนอยู่ ม. สาม สิเข้า ม. สี่ แล้ว ก็เลยออก
เป็นหยังคือออกลูก
บ่มีเงิน
อืม
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เฒ่าแล้ว
อืมภาษาไม่เท่าเขาแล้ว
โดย
โดย
น้องน้องเมย์เด้ซะ
ออกได้สามปีแล้ว
สามปี
โดยสิเข้าสี่ปีแล้วเดะ
อืมเฮ็ดหยังอยู่คุมื้อนี้ลูก
ปลูกผัก แล้วก็บางเทื่อก็เลี้ยงเป็ด
อื
แล้วก็หาเก็บกะโปกะป๋องขาย
ม อืมเก็บกระโปงกระป๋อง
โดย
รายได้ดีอยู่บ่น้องเมย์
ก็บ่
ก็
บ่เท่าใด
บ่ปานใด
ก็เฮ็ดไปแล้วเนาะเฮาเฮ็ดหยังเนาะต้นทุนชีวิตเฮามันบ่คือคือกันเนาะลูกเนาะ
โดย โดย
โดย
โอ้ข่อยมาหาแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเจ้าข่อยประทับใจที่เราว่าเออเจ้านี่เป็นคนดุแบบไปหาผักขี้เหล็ก ไปหายานางไปขายนะแม่นบ่
โดยแม่น
โดย
บางเทื่อก็หาหน่อไม้ไปขาย ยามหน่อไม้
อืมยามหยังก็หายามยามหยังก็หา ตามฤดูกาลเนาะ
โดย
โดย
อันใดพอขายได้ก็ขายคิดว่าเป็นฝาแฝดกันในนี่เออ <laughs> บ่ฝาแฝดเนาะ
โดย
โดย
อืมคือเห็นแม่บุญพาไปเฮ็ดหยังเมื่อวานนี่
มื้อวานเพิ่นพาไป อั่น หาหมอเรื่องแข้ว
โอ้แขวเป็นหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ถอนแต่หมอบ่ให้ถอน เพราะว่ามันก็บ่ได้แยงปานใด
อ๋อเพราะว่าถ้ามันรักษาได้ก็เพิ่นสิอุดเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราถอนมันก็สิเฮ็ดให้แบบบางเทื่อเสียเส้นประสาท
โดย
อ่าตาเราก็สิบ่เห็นหุ่งตาเราก็สิมัวถ้าเราถอนน่ะนะ
โดย
อืมน้องบิ่งยังเรียนต่ออยู่บ่คุมื้อนี้
บ่
ออกแล้วคือกัน
โดย
อืมคือเห็นผู้ใดปลูกสวนเลี้ยงเป็ดอิหยังไผเป็นคนเฮ็ดคือเก่งแท้
น้องเมย์
เจ้าบ่
โดย
อันนี้ได้ซะน้องบิ่งเฮ็ดอยู่บ่
เราก็เฮ็ด
อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดช่วยกัน
ตื่นแบบรดช่วยกันหั้นนะ
ซอยกัน
โดย
เบิ่งนี่คือสิฮักแพงกันเนาะซอยไอ้น้องนี่แบบ เวลาเห็นในคลิปนี่สิแบบว่ามักไห้มักกอดกันหั้นนะ
โดย
โดย
อืมห่างกันจักปีเนาะสิบเจ็ดกับสิบสี่สามปีบ่
สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แม่น
สามปียังจะเรียนหนังสือต่ออยู่บ่น้องน้องบิง
ก็เบิ่งคิดไปคิดมาก็บ่อยากเรียนแหน่ เพราะว่าหาเงินช่วยพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อ๋อ
แม่ แม่เฒ่าก็เพิ่นเฒ่าแล้วเดะ ก็บ่มีไผเบิ่งเลา
อืม อืมคือว่าเห็นเห็นแม่นอยู่เห็นเรากันเนาะแบบ
โดย
อายุหลายแล้วเนาะ
โดย
โดย
ก็ยังดีที่แบบตะกี้ไผไปเห็นเจ้าใหม่ๆแรกๆเลยไผเข้ามาถ่ายก่อน
แม่บุญ
แม่บุญ
อืมเพิ่นเห็นเจ้าอยู่ไสลูก
เพิ่นเรียนอยู่ตลาด
อยู่ ตลาดโลก
โลก
เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่ห่ะ
เก็บกะป๋อง
เก็บกะป๋อง
เก็บกระป๋องขาย
พอดีโดย พอดีเจอกันกับเลา
อืมพอสไลด์แถวๆนี้ก็สิเก็บกระป๋องเก็บเหล็กขายเนาะ
โดย
โดย
ว่าอยู่โซนเดียวกันน้องบ้านน้องอุทัยแถวนี้พี่น้องคนที่เพิ่นบ่มีแน่เพิ่นทุกข์ยากแน่เพิ่นก็สิเก็บกระป๋องขายเนาะแม่นบ่แถวนี้
โดย
โดย
อืมพ่อแม่เจ้าเพิ่นไปไสคุมื้อนี้
เพิ่นแบบเพิ่นแยกกันแล้วนะ
เจ้าก็เลยอยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
ทางโดย
อืมไปได้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคุมื้อนี้เว้าดิพ่อเฒ่าเพิ่นก็ดีนำเจ้าอยู่ติ
ดีอยู่นะ
บ่แต่ค่ะอ่าผู้ใหญ่ใจดีเข้ามา YouTube เข้ามาถ่ายหลายๆคนเพิ่นก็ดีขึ้นแม่นบ่
โดยดี
เพราะ
โดย
ขึ้น
ว่าบางเทื่อเอ่อเทื่อเราบอกว่าเออบ่บ่อยากให้ร้ายจุเจ้าเพราะว่าเอ่อเว้าดีๆเนาะแบบคือจั่งผ่านมาคืออย่างงี้ในคลิปเว้าจั่งซั้นจั่งซี้มันก็บ่ค่อยโอเคสำหรับเด็กน้อยแต่ว่าก็ก็เพิ่นก็น่าสิดีขึ้นเนาะซาวกึมคิดว่าเพราะว่าหลายๆช่องก็ถามมาแต่เราก็สิแบบเกรงใจแหน่เนาะ
โดย
ตะกี้เราร้ายบ่หรือจั่งใด
เราก็เว้ามาหมดแล้ว เราก็เลยบ่อยากเว้าโดย
อืมบ่อยากเว้าอืม อืมก็บ่เป็นหยังถ้าเราดีนำก็ดีเนาะบ่เป็นหยัง
โดย
แต่ว่าซุมื้อเราก็ดีนำอยู่แม่นบ่
โดย
โดย
อืมเฮิงปานใดสิพากันไปอยู่ดินใหม่หรือยังบ่ได้มีโดนบ่เพิ่นสิสร้างเรือนหยังให้เจ้า
เพิ่นว่า
เพิ่น ยัง
ก็บ่รู้
ยังบ่รู้
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นแหละ เราก็บ่รู้จักคำตอบกับแม่บุญ เพิ่นว่าถ้าอยากรู้ก็ไปถามเลา
อืมบ่อยากรู้ซื่อๆว่ายังเฮิงบ่เพิ่นสิพาไปอยู่พุ่นน่ะนะไปเฮ็ดไป
ก็
ยัง
อยู่หั้นน่ะ
ยังโดน
ยังโดน
โดย
เพราะว่าบ่มีคนไปอยู่นำบ่หรือจั่งใดหรือว่ายังน้อยอยู่
คือว่า เราก็บ่อันนั้น
บ่รู้
ปานใด โดย
ก็คือตอนนี้ก็อยู่นี่ไปเรื่อยๆ
โดย
อืมมื้อนั้นคือเห็นบ่ซิดเอาหำมาให้บ่มื้อน่ะ
แม่น
โดย
แสดงว่าได้สองสอบสองสอบแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้มื้อเด้อพี่น้องสอบคือมาให้เช้านี่สอบหนึ่ง เอามาให้แล้วเช้านี้กินอีกสอบหนึ่งบ่ซิดมันกับสอบหนึ่งไปสองสอบเพราะว่ามื้อน่ะมาเนาะบอกกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเจ้าว่าโอเคสิเอาห้ำมาฝากว่ะเพราะเห็นเจ้ามักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
โดย โดย
ขอไปเบิ่งหลังบ้านเจ้าป้าดูอีหลีปลูกทั้งมักถั่วเลี้ยงทั้งไก่เอ้ยทั้งเป็ดเนาะ
โดย
โดย
มีคนบอกว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าอย่าให้น้องเพชรคอกว่าบ่ให้ใส่แบบนั้นมันสิตายเขาว่าเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มา
มันบ่มีพื้นที่
บ่มีพื้นที่
โดย
อ๋อมันต้องพื้นที่กว้างๆเนาะ
โดย
โดย
เลี้ยงเบิดจักชุดเลยเป็ดนี่
หาก็เลี้ยง
โอ้แต่บ่เคยเลี้ยงใหญ่เลยได้ขายนะนี่เนาะยังบ่เคย
โดย
โดย
มีแต่เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อย
เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆแบบใด
โดย แบบ แบบมันใหญ่แล้วก็เลี้ยงจนได้แม่ได้
มันได้ขายอยู่บ่เลย
เราก็บ่เคย
เอาเลี้ยงเป็ดบ่ได้ขายเด้อจังหวะซั่น
<laughs> บ่เคยขายจักเทื่อ
บ่เคยขายจักชุดเลย
โดย
โดย
อืมซื้อนี่จักจักสอบเท่าใดไปซื้อนี่เป็นแสนพุ่นจักนี่บ่จื่อราคาคือกันเซากึมก็มาซื้อมาแต่โรงสีตัวเอง
เราก็บ่เคยซื้อเป็นสอบ
ส่วนแล้วซื้อเธอซำใดลูก
เขาเจ้าขายถุงสิบพันซาวพัน
ซาวพัน เทื่อก็สิบพัน
สิบพัน สามพันเกิดได้จักมื้อบัด
เกลือได้อยู่ดอกประมาณสามมื้อเนาะ
สามมื้อ
โดย
จดไว้อยู่บ่ว่าเราลงทุนเราซื้อห้ำเบิดจักถุงจักถุงแล้วเวลาเราขายเป็ดไปเราสิได้เงินเท่าใดเราเราจดไว้อยู่บ่เอ้าเราบ่จดไว้เราสิได้รู้ว่าอันใดทุนอันใดกำไรแล้วเราเราต้องจดแหละอันนี้ทุนเนาะสมมุติเราซื้อเป็ดเท่านี้ซื้อเป็ดแสนหนึ่งแล้วเราซื้อห้ำซื้อข้าวปลายนี่เกลือแต่ละแต่ละมื้อแต่ละเทื่อเราจดไว้จดไว้เป็นบัญชีนะลูกแล้วพอเวลาเราขายแล้วปึ๊บเราก็สิรู้ว่าเออนี่ทุนเราอันนี้กำไรเราเด้
โดย
แม่นล่ะวะหรือว่าโอ้เลี้ยงไปซื่อๆบ่ได้กำไรก็อย่ามันขายไปจังซี่นะหรือจั่งใด
<laughs>
อ้าวเราต้องเฮ็ดบัญชีเด้เราจั่งรู้จักว่าทุนกำไรเด้แม่นล่ะวะ
โดย
คันเราเลี้ยงไปแล้วเราบ่มีกำไรเราก็จักสิเลี้ยงไปหยังเราเราไปหาเก็บคือจั่งเออธรรมชาติเก็บผักขี้เหล็กบ่มันเป็นต้นทุนในการหานี่คือใช้แรงหาเนาะ
โดย
โดย
พอแบบเวลาเราขายปึ๊บมันก็เป็นกำไรโลดแม่นบ่ล่ะ
โดย
นะ
โดย
อันนี้แบบใช้เวลาโดนเด้เลี้ยงเป็ดนี่แต่ก็แต่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงเสริมตื่มๆกันเนาะ
โดย
โดย
พากันกินข้าวเช้ากันยังมื้อนี้
ยัง
ยัง
ยังบ่ได้กิน
หาก็มาแต่วัดนี่
ไปยังวัด
ไปใส่บาตร
ไปใส่บาตร
สองคนเลยบ่นี่
โดย
โดย
อืมใส่บาตร
ตื่น ตื่นเช้ามาก็ โอ้ มื้อนี้วันศีลบ่วะ เตรียมพร้อมแล้วสิไปใส่บาตรนี่
อืมจะไปใส่บาตรครูศิลป์ซั่นจ้ะ
โดย
ก็ดีแหละเนาะแบบสิได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราแล้วก็ขอพรให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือเราแหน่
โดย โดย
อ่าแบบขอพรให้ YouTube เอื้อยๆอ้ายๆยูทูบเบอร์แหน่แบบเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือเราเนาะว่าคันแน่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ถ่ายเจ้า
โดย
คือจั่งแม่บุญบ่ถ่ายเจ้าก็บ่มีคนเห็นจังซี้นะมันก็
โดย
ถือว่าเพิ่นก็เป็นผู้มีพระคุณกับเราเนาะหลายๆคน
โดย
ต่างคนก็ต่างแบบได้อาศัยกันเจ้าก็อาศัยเพิ่นเพิ่นก็อาศัยเจ้าอย่างงี้บ่ลูก
โดย
โดย
พ่อเฒ่าไปไสคือบ่เห็นเลามื้อนี้
เพิ่นไปเวียก
เพิ่นไปเวียก
เลาเฮ็ดเวียกหยังส่วนหลายลูก
ก็บ่รู้ มีแต่เพิ่นตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปเลย
อืมแบบรับจ้างอิหยังซี้นะเป็นกรรมกรบ่
ก็บ่รู้นำเพิ่นแหละ
พ่อเฒ่าหั้นเดะ
มีแต่ไปไผไปมัน
ตื่นมาไปไผไปมัน
โดย
ค่ำมาจึงเห็นกันว่าซั่นซะ
โดย
อืมบ่อนนอนเจ้าอยู่ในค่ะบ่
แม่น
อืมคือว่าเห็นเขาซื้อที่นอนใหม่มาให้เจ้านอนแล้วพากันนอนแล้ว
โดย พากันนอนแล้ว
เป็นได้คักอยู่บ่
โดย
โดย
เห็นยามใดก็มีพากันไห้เนาะพากันดีใจบ่หรือเป็นจั่งใด
โดย ดีใจ บ่เคยได้บ่อนนอนใหม่
เจ้าฮะ
โดย
แบบคันเพิ่นบ่ซื้อให้เราเราก็คือสิบ่ได้เนาะ
โดย
โดย
พอเงินเราหามาก็พอจะได้ซื้อข้าวแม่นบ่
โดย
โดย
ซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินซื้อแนวใช้ในครัวเรือนเนาะลูกเนาะ
โดย
โดย
อืมเซากึมถามแหน่แม่นี่เคยโทรมาหาเจ้าอยู่บ่
บ่เคย
บ่
บ่เคยโทรมา
โดย
เพิ่นไปแต่เจ้าอายุจักปี
โดนแล้วแต่น้อยน้อยได้สองสามเดือนเราหั้น
อืมแล้วน้องเมย์เด้ซะ
ได้ปีปลายพอดีเพิ่นย่างได้หั้นนะ
อืมแล้วก็บ่เคยเจ้าก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นบ่ลูก
เคยเทื่อหนึ่ง เพิ่นมา เพิ่นมายาม
ยามเจ้าฮะ
โดย มาแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้นอนเรือน
อืม
เพิ่นก็หุบเครื่องหุบของแล้วก็เมือเลย
อืมมายามซื่อๆให้เงินให้คำเราอยู่บ่
โดย บ่
บ่
อืม
แม่ขอแหน่เงินก็ แม่เฒ่านี่แหละขอเงินให้ก็เลาก็บ่ให้
อืมมาแบบมาเพิ่นมาหยังซะ
ก็บ่รู้คือกัน
มากอดเราอยู่บ่จั่งใดแสดงความรักกับเราอยู่บ่
บ่ บ่ได้กอดแล้วก็บ่ได้อุ้ม
บ่
อืม
แบบมานั่งแนมจ้องหน้ากันอยู่ แล้วก็เมือ
จะจ้องหน้าเจ้าซื่อๆแล้วก็เมือ
โดย
นอนคืนอยู่บ่ลูก
บ่ได้นอน
บ่
อืม
เพิ่นเมือเลย เมือกลางคืน
มาแป๊บเดียวแล้วก็เมือ
โดย
อืม
กลางวันก็บ่ได้อยู่
อืมเจ้าจื่อหน้าเพิ่นอยู่บ่ซุมื้อนี้
ก็บ่จื่อแหล้ว
แบบ
มันหลายปีแล้ว
อืมแบบมีเฟซมี LINE ก็บ่ได้โทรมาหาลูกจักเทื่อโอ้เนาะสร้างเป็นเนาะคนเราก็ได้บัดผู้อยากมีลูกก็อยากมีก็ยังบ่มีเดะ
โดย
แต่เพิ่นก็เนาะคือว่าเพิ่นอาจสิมีเหตุผลของเพิ่นเราบ่รู้เนาะ
โดย
โดย
แนวใดก็อย่าเราก็บ่บ่ให้เครียดเพิ่นดอกเพิ่นก็เป็นแม่เราผู้ให้กำเนิดเราหั้นนะ
โดย
แนวใดเพิ่นก็มีบุญคุณกับเราลูกเอ้ย
โดย
มีแต่เราก็เฮ็ดดีทำดีซี้แหละก็มีผู้ใหญ่ใจดีมียูทูบเบอร์เขามาฮักมาแพงซุเจ้าหั้นแหละ
โดย
เราอาจสิบ่ได้ในสิ่งนั้นแต่เราก็ได้ในสิ่งสิ่งนี้ได้เติมเต็มนะลูกเข้าใจบ่
โดย
โดย
บางเทื่อเราก็สิมันต้องมีแหละทุกคนมันก็มีว่าเออน้อยใจเนาะ
โดย
น้อยใจแบบเออแม่เราคือคือเป็นซี้คือบ่เคยกอดเคยฮักให้ความรักเราให้ทุกคนก็ต้องคิดแม่นบ่
โดย
โดย
น้องเมย์คิดบ่
คิด
คิด คิดจั่งใดเว้าสู่กึมฟังแหน่แล้วเฮ็ดจั่งใดกับน้อง เคยเว้ากันอยู่บ่สองไอ้น้อง
เคย
เคยบ่ได้ลูก
เคยแบบว่า อิหยัง แบบเป็นหยังแม่เพิ่นคือบ่รักเรา
อื
แบบอยากกอดก็บ่ได้กอด
ม อืม
บ่เคยได้กินข้าวร่วมพากัน
อืม
เราไห้เพิ่นก็บ่ได้ไห้นำ
เจ้าหายอยู่ไสลูก
ไห้แบบแม่เจ้าบ่คิดฮอดลูกบ่ และเจ้าอยู่สิไปซะ อยู่นำลูกก่อน เพิ่น เพิ่นเห็นเราไห้เพิ่นก็บ่ได้สน
อ๋อแต่แต่มื้อเพิ่นมาหะบ่
โดย
อืมซุมื้อนี่ก็ยังฮักยังคิดฮอดเราอยู่บ่
โดย
ลืม
ฮะ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
อืม คิดฮอดแต่แม่เฒ่า
อืมคิดฮอดฮักแต่แม่เฒ่า
โดย
พอเพิ่นเราเบิ่งคลิปนี้อยู่นะอยากฝากหยังถึงเราอยู่บ่
อยากฝาก
เว้าโลดลูกเทื่อเราเบิ่งอยู่
ถ้าว่าแม่ยังเห็นลูกอยู่ก็ขอให้แม่กลับมาหาลูกเด้อ
อืมว่าลูกคิดฮอดเนาะ
โดย โดย
โดย
อืมอย่างน้อยก็เป็นแม่เราเนาะ
โดย
โดย
อืม
ลูกยังคิดฮอดอยู่
อืม
แม่บ่คิดฮอดลูกบ่
อืม
น้ำตามันไหล
บ่เป็นหยังลูกให้โลดเข้าใจความรู้สึกน้องเพิ่นเนาะพี่น้องแบบคิดฮอดแม่บ่เคยได้รับไออุ่นบ่เคยได้กอดแม่บ่เคยได้สัมผัสความรักจากแม่เนาะแม่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยน้องเมย์กับน้องบิงเนี่ยก็เป็นเด็กกตัญญูเนาะแบบเห็นเวียกขยันดุแล้วก็ก็สมสมที่ผู้ใหญ่ใจดีเขามาช่วยเหลือเนาะ
โดย
โดย
บ่เป็นหยังเด้อลูกสู้
โดย
โดย
ๆเซากึมเชื่อว่ามื้อหนึ่งเราต้องกลับมาเราต้องกลับมาหาเจ้าสองคนแหละ
โดย
โดย
อืมแล้วก็เชื่อว่าต้องเราต้องเบิ่งคลิปนี้อยู่เป็นกำลังใจให้เจ้าสองคนสู้ๆเด้อบ่ต้องท้อบางเทื่อคนเฮาท้อได้ท้อแล้วก็ให้ลูกให้ออกมาบางเทื่อมันเมื่อยมันล้าก็ให้โลดบ่มีไผว่าเฮาแล้วมันก็สู้ต่อไปอีกคนเฮามันบ่มีไผเก่งเบิดทุกอย่างดอกคนเฮามันขนาดคนมีเงินเขาก็ยังมีอุปสรรคก็ยังมีปัญหาแบบคนเฮาได้อย่างก็เสียอย่างเพิ่นก็อาจสิมีปัญหาทางค้าขายเมื่อยบางเทื่อเพิ่นก็ท้อคือกัน
โดย
โดย
เฮาอาจสิบ่มีแบบนี้เฮาก็ท้อไปแบบนี้หั้นนะ
โดย
โดย
หลายหลายๆคนจะมีปัญหาต่างกันเนาะ
โด
โด ย
อันนี้คือแบบเซากึมก็ให้กำลังใจเจ้าสองคน <laughs> บ่ บ่ได้ว่าจะบ่ได้ว่าอยากให้ดอกแต่ว่าอยากรู้จักชีวิตส่วนส่วนสองคนน่ะนะบ่บ่เป็นหยังเนาะให้กำลังใจเจ้าสู้ๆเด้อ
โดย
โดย
อืมอันนี้ก็เบิ่งติดตามอยู่ติดตามพอเห็นเจ้าสองคนเป็นเด็กขยันน่ะนะน่ะน่ะน่าช่วยเหลือน่าช่วยเหลือที่พอบางคนเนาะบางคนขนาดเพิ่นเพิ่นอ่าเซากึมสิบ่ออกชื่อไผเนาะพี่น้องเพิ่นมาสร้างเรือนสร้างซานให้บางคนก็ยังแบบบ่ค่อยรู้จักคุณค่าหั้นนะบ่เห็นคุณค่าของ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 สิ่งของ ขนาดเพิ่นมาสร้างบ้านให้เป็นหลังนี่ก็ยังแบบบ่อยู่เรือน
โดย
บ่คือเจ้าสองคนข้อยข้อยสังเกตคลิปเจ้า แบบแบบอ่าเป็นคนที่ว่าขยันและก็รู้จักเวียกจักงานน่ะนะ
โดย
โดย
ก็มีแต่ว่ารักษาความดีของตัวเองไว้เพื่อว่าให้ผู้ใหญ่ฮักแพงเราบ่หยังดอก
โดย
โดย
หลายๆคนก็เป็นกำลังใจให้อยู่นั่นแหละช่วยเหลือกันหั้นนะ
โดย
โดย
แนมเบิ่งอยู่ข้างๆหั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเจ้าหน้าสิพาน้องบิ่งกับน้องอันนี้เปเป้นะไปเบิ่งไปเบิ่งเป็ดเพิ่นเนาะพี่น้องก็เบิ่งสวนผักเพิ่นเนาะสิสิพากันเบิ่งสิพาเซากึมไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
พาไปเบิ่งเป็ดแหละ
เบิ่งเป็ด
<laughs> โดยไปเบิ่งสวน
อืมโตจ้อยเนาะกินข้าวหลายอยู่บ่น้องเมย์นี่
บ่ค่อยหลายปานใด
บ่ค่อยหลายปานใด
โดย กินหลายมันก็ออกคือเก่า
อืม เป็นหยังเป็นกระเพาะบ่ลูก
โดย
เป็นมาโดนแล้ว
เป็นมาโดนแล้ว
จักปีแหละ
หลายปีเติบ จน
เจ้าต้อง
จนฮอดสิบเจ็ดปีนี่แหละมันก็เป็นกระเพาะอักเสบ
อืมกระเพาะอักเสบ
โดย
เจ้าต้องกินข้าวให้ตรงเวลาเด้อ
โดย
พยายามบ่มีหยังกินก็อยากต้องกินข้าวซื่อๆก็ได้ฮอดเวลากินน่ะนะ
โดย
คันเราปะให้หิวหรือปะให้กลายเวลาโดนๆแล้วมันสิแน่นมันสิจุกนะ
โดย
เคยไปหาหมอแล้วหมอว่าแนวใด
เคยแล้วมื้อน่ะขึ้นแรง ขึ้นจนแบบหายใจบ่ออกนะ
อื
แต่พอดีมาเจอแม่บุญ
ม
แม่บุญเลยพาไป
อืม เซากึมก็เคยเป็นเวลามันขึ้นแรงๆนี่จะอยากขาด
โดย
จะอยากขาดด้วยกระเพาะนี่
โดย
แล้วพาไปพาไปคลินิกเลยเนาะ
คลินิก อั่นอยู่วงเวียนไดโนเสาร์
อยู่วงเวียนไดโนเสาร์
ไข้แน่บ่ลูก
ตอนทำอิฐเพิ่นมากวด
อืม
กวดแล้วเพิ่นกวดหมดแล้วเพิ่นว่า โอ้ อิหยังก็ดี แต่เลือดขาวเลือดแดงน่ะดี
อืม
แบบธรรมดา แต่ว่าเพิ่นดูดเลือดมาก็น้อย
แสดงว่าเจ้าขาดเลือดเนาะ
โดย
เพิ่นเว้าอยู่บ่ว่าขาดเลือดเว้าบ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าปานใด เพิ่นก็เว้ามีแต่เลือดขาวเลือดแดงน่ะ
อืม
ธรรมดาปกติ
อืม
บัดนี้นะกะ มันเป็นกระเพาะ กระเพาะน่ะอักเสบ
อืม
เพิ่นเว้างี้ระวังกินหยังก็
โอ้ มีแต่บ่กินอาหารรสจัดแล้วก็บ่กินเผ็ด
โดย
อืมถ้ามีโอกาสคะแนนมันบ่เซาเนาะคะแนนมันบ่เซากินกินยาเบิดจักสุดเลย
อือ ใกล้สิหมดแล้ว
ไข้แน่บ่
ไคแหน่แล้ว
อืมพอคันบ่บ่เซาในเรื่องโรคกระเพาะโรคเกี่ยวกับกระเพาะเนี่ยไปกวดไปไปกินยาอยู่ไทยน่ะมันจะเซาไว
โดย
แบบบ่ฮู้ว่ายาเพิ่นดีกว่าหรือจั่งใดเนาะแบบเคยเคยไปกวดเซากึมเคยกินอยู่พุ่นประจำอะนะคะแนนบ่เซาก็ไปกินอยู่พุ่นก็ลองถามแม่บุญลองเบิ่งคันเลาสิพาจะไปกวดอยู่พุ่นเพราะว่าซาเห็นเซากึมพาเขาไปกวดอยู่นี่แหละกลับมาก็บ่บ่ฮู้หยังบ่ฮู้หยังอะนะกินยาจนสิเบิดชุดแล้วก็แบบ คือว่าเบิดแต่เงินหั้นนะก็คะแนนลองลองลองกินเบิ่งคะแนนบ่เซาอีหลีก็สิพาจะไปกวดอยู่พุ่นก็ได้หรือว่าเจ้าเจ้าลองถามแม่บุญเบิ่งเด้อ
โดย
เพอยาบ้านเพิ่นมันก็หนึ่งมันก็ยอมรับว่ายาบ้านเพิ่นดีเนาะเก่งทันสมัยกว่าบ้านเฮาอยู่แล้วนี่เราต้องยอมรับ
โดย
เดี๋ยวสิว่าเอ้าคือย่องแทบเซากึมคือย่องประเทศไทยก็ก็ดีอีหลีพี่น้องเอ้ยก็ไปไปมาๆเนาะหมอเพิ่นก็เก่งอีหลีคันสิเว้าอะไรก็ได้เธอกินยาเบิดชุดหนึ่งสองชุดก็เซามันเป็นแผลในกระเพาะเด้
โดย
โดย
อืมสองคนนี่ไผเว้าเก่งกว่ากันคือสิแม่นน้องปิ้งเนาะอันผู้นี้ฮะน้ำตากระหมอก็น้องนี่บ่บ่ฮะน้องก็ให้คือว่าเห็นบ่ซิดก็มอบเงินให้บ่
บ่ อ๋อ
สามคนผู้ชายเนี่ยเพิ่นมอบให้บ่มื้อน่ะ
โอ้ โดย
ให้เงินเท่าใดมื้อน่ะ
เพิ่นไปใส่ในถุงข้าวปลาย
เพิ่นเซอร์ไพรส์อ่า
โดย
<laughs> มีเงินเก็บเงินโฮมหลายอยู่บ่คุมื้อนี้เพิ่นมามอบให้น่ะ
ก็พอมีอยู่
อืมก็เอาไว้ไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนาะลุงเนาะ
โดย
โดย
ยามเจ็บยามเราเป็นนั่นแหละ
โดย
โดย
บ่ว่าแต่เราบางเทื่อแบบแม่เฒ่าเราเจ็บเป็นมาเนาะต้องใช้เงินใช้คำก็ตัวนั้นแหละเราก็เอาตัวนั้นแหละไป
โดย โดย
อืมเป็นกำลังใจสู้ๆเด้อ
โดย
เป็นห่วงเบิดสองคน
โดย
ขอกอดหน่อยได้บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ว่าดัดจริตเด้อพี่น้องอีต้นเพิ่นเล่นน้องเมย์เซากึมบ่มีลูกอะเซากึมจะได้ลูกเนี่ยแต่ว่าเซากึมก็ยังอยู่แบบว่าเฒ่าแหละ
โดย
<laughs> สิเอาสิเอาไปอยู่นำเพิ่นคือสิบ่ไปดอกเพราะว่าอันเพิ่นบ่มีผู้อยู่นำแม่เฒ่าบ่
โดย
โดย
นั่นสิเอาไปอยู่เบิดสองคนนี่ไปบ่อยู่นำข่อย <laughs> ไปบ่ได้เลยเนาะขี้เฮาไปเฒ่าแม่นบ่
โดย
โดย
ไอ้บ่สไลด์เอาน้องไปอยู่นำนี่
อืม
เพิ่นก็บ่ไปอะเนาะเพิ่นคิดฮอดแม่เฒ่าเพิ่นเป็นห่วงแม่เฒ่าขนาดว่าอยากไปไสเพิ่นก็ยังบอกว่าแม่เฒ่าเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นบ่กล้าปล่อยวาง
อืม อื ม อ้าวให้สไลด์จับกล้องให้เขาสิกอดน้องเมย์กับน้องนี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆเบิ่งเบิ่งอยู่ตลอดเด้อเบิ่งอยู่ตลอดเดี๋ยวทุกคนเฮือนสิแล้วเป็นกำลังใจให้เจ้ากับแม่บุญพอมาบัดสองคน
โดย
เป็นพยานนำกันพี่น้อง <laughs> อย่ากอดมันนะคือสิกอดสองคนแล้วสิกอดข่อยดิจะต้องมาสองจะมาสองข้างพี่มาก่อนค่ะสองข้างพี่ ลงมานี่ป้าสิพาไปเบิ่งเกลือเป็ดเลยแต่ไอพีสองเหมือนเบิดมือลงมาใช้เกือบเจ้าแต่อีต้นไปสองคนเป็นกำลังใจให้เอื้อยได้ลูกเด้อเวลาเอื้อยอันนี้คือกันพี่น้องตัวใจจ่อยป้าสิบเจ็ดปีบนเนี่ย
โดย
สูงกว่าเสากึ่มเด้พี่น้องอะเสาลายมึงดูป้ามึงดูน้องบิ๊กมาข้างนี่ป้ามึงดูฮะให้สูงเท่าไหร่
น้องได้สูงกว่า
น้องซุกกับพี่น้อง
น้องเพิ่นหุ่นดีเนาะ
บ่เป็นหยังเป็นกำลังใจสองสาวสู้ๆเด้อ
โดย
โดย
เบิดสองเป็นกำลังใจให้แหละกะ แบบว่า เป็นเด็กกตัญญูฟังความภาษาไม่เฒ่าเพิ่นบอกหยังเฮาก็บ่ต้องเถียงเด้อลูกเด้อ
โดย โดย โดย
โอเคไหมกอดจักบาท แล้วคือจอยทำอะไร อุ้มอะไรได้เนี่ยมามาส่งมึงดูอันนี้ดูมึงดูจักบาทเดี๋ยวเอาไปเป็นลูกไข่เลย <laughs> ไปเป็นลูกไข่ก่อน ไปเป็นลูกไข่ก่อนต้องทาพนมก่อน <laughs> บ่หยอกน้องเด้อพี่น้องบ่หนูหัวม่วนเนาะบ่อยากให้เครียดอะนะเนาะ
โดย
โอเคปะสลายสิพาไปเบิ่งสวนน้องกับเป็ดกับไก่เนาะไป อี พี สองเจอกันพี่น้องโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเด้เรือนเพิ่นที่ผักเนาะ โอเคอ่ะใส่น้องลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสบายดีเนาะ
โดยสบายดีโดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องซอกึมก็ขอบใจเนาะที่อ่าทางไอายหักเพิ่นก็ฝากเงินมาซื้อห้ำให้น้องสองคนเนาะก็ให้ขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ถ้าใครอยากเป็นสะให้เซากึมเป็นสะพานบุญก็ยินดีต้อนรับเบิดสุขุสุคนเฮาก็เป็นยินดีจะเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องอันนี้ให้เบิ่งเฮือนอยู่เพิ่นเพิ่นนอน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยถ้าเซากึมว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี